เย้สัเอาแย่ที่มันยังแอไปๆแอดไปๆแอดไปๆแอดไปๆๆๆแอดไปๆๆๆโอ้โห My Husband! My Husband! จิงงาม Water! Water! สูงต้องอ่ะทำเธอลงก็ต้องเป็นแปมแล้ค่ะพูดสังกฤษด้วยพูดสังกฤษด้วย พูดได้ไอ้สอย่างันไปดอกดเอาเลั่ละเออพูดดกตอเ ภาษาอังกฤษออกมาย้ายผู <tapping> <ule> ้ภาษาอังกฤษออกมาใบเราใใช้ภาษาอังกฤษมั่วได้เลยค่ะเราไม่เอาถูกแก้ม้า วัดอู๋โมเต็ลแก้วจ้้น้พันา